สวัสดีครับผมครับก้าวครับ Iam9 ครับวันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปขอโทษทุกคนนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้เนี่ยผมคงจะได้ทำคลิปน้อยลงเนาะเพราะว่าผมเนี่ย พลาดนะครับไป มีลูกนะครับ ก็ จริงๆมันก็เกิดจากการความตั้งใจแหละ แต่ว่าผมไม่คิดว่า มันจะพลาดออกมาเป็น เจ้าตัวนี้ครับทุกคนนี่เป็นไง ดูกล้องเร็ว ใช่ครับผมพลาดมีลูกครับทุกคนนะครับ ผมก็ต้องเลี้ยงลูกนะตอนนี้นะ ก็เดี๋ยว จะมาเป็นคลิป เกี่ยวกับน้องแมวบ้างเนาะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ก็กำลังเห่อเนาะแบบ เพิ่งขวบเดียวอะตัวน้อยอะเพิ่ง หัดเข้าห้องน้ำเองได้นะครับ ก็ เวลาแบบทำคลิปอะไรเนี่ยอาจจะแบบน้องๆน้องอาจจะแบบกวนๆไปบ้างเนาะก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงผมก็แบบ <sighs> ภูมิใจสุดๆผมมีลูกแล้วครับทุกคน ส่วนเรื่องแม่เนี่ยไม่ต้องถามนะครับ ยังไม่เปิดรับสมัครเนาะแล้วก็ยังไม่มีแม่ด้วยครับ ใครเป็นแม่แมวไหมดูสิ ดูดิ ตัวนิดเดียวเองอ่ะ ก็ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ อันนั้นนะแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาทำเป็น ของพื้นฐานเนาะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวเนาะว่าพื้นฐานเนี่ยเราต้องซื้ออะไรบ้างนะก็เดี๋ยวจะมาทำในคลิปนี้เลยนะครับก็คือ ของพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันจะมีไม่กี่อย่างหรอกที่ว่าจะทำแล้วให้แมวเราอยู่ได้เนาะก็อย่างแรกก็คือจะเป็นพวกอาหารใช่ไหม อาหารแล้วก็ถาดใส่อาหารเนาะ ลูกร้องอะไรอ่ะ คุโระ มานี่มา มานี่มาเร็ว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 ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็จะมีอาหารเนาะอาหารสำหรับลูกแมวที่ผมให้กินเนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยผมมันประมาณเดือนกว่าใช่ไหมผมอะซื้อเป็นตัว Healthy Kitchen มาแต่ว่า มันกินไอ ที่มันเป็นเนื้อไม่ได้อะแบบเข้าใจปะมันกินได้แค่ส่วนน้ำอะผมก็เลยคิดว่าแบบฟันมันอาจจะยังไม่แข็งแรงเนาะผมก็เลยตอนนี้ก็เลยให้มันพยายามกินแค่น้ำของ Kitchen นี้กับเป็นตัว นมแพะไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอฟันมันแข็งแรงก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะว่ามันจะไปชอบรสไหนอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยซื้อให้มันนะส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือความสะอาดใช่ไหมความสะอาดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทรายแมวใช่ปะทรายแมวเนี่ยผมคิดว่าสำหรับใครที่อยู่หอเนาะก็ ซื้อกระบะทรายมาอันนึงแล้วก็ใช้เป็น ทรายเต้าหู้นะเพราะว่า ทรายเต้าหู้เนี่ย มันเราต้องหาที่ว่ามันแบบสามารถแบบปกติทรายเต้าหู้มันใส่ชักโครกได้ป่าวะมันก็เหมือนจะใส่ได้ทุกอันนะก็เราต้องหาที่มันใส่ชักโครกได้ใช่ปะเพราะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถใส่ชักโครกได้นะมันก็อาจจะสะดวกกว่าสำหรับใครที่อยู่หอนะจะแบบไม่ต้องเดินไปทิ้ง ประจำอะไรประมาณเนี้ยส่วนต่อไปก็คือกระบะทรายเนาะกระบะทรายเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครเลี้ยงลูกแมวเนี่ยควรจะหากระบะทรายที่มันสูงๆหน่อยเนาะเพราะว่าลูกแมวเนี่ยมันยังแบบที่ผมไปอ่านมาคือลูกแมวเนี่ยมันแบบจะชอบกระโดดชอบอะไรนะก็คือหากระบะทรายที่สูงๆเนี่ยแล้วก็คนที่เลี้ยงลูกแมวตอนแรกๆเนี่ยไม่ต้อง ไปกังวลว่ามันจะเข้ากระบะทรายได้ไหมหรือว่าแบบยังไงเนี่ยเพราะว่าถ้าเลี้ยงลูกแมวแบบเพิ่งหย่านมเลยหรือว่ายังไงเนี่ย มันอาจจะยังเข้ากระบะทรายเองไม่เป็นเนาะก็คือมันอาจจะฉี่แบบฉี่ข้างนอกบ้างเหมือนของผมอะตอนแรกมันก็แบบไปฉี่อยู่แต่แถวหน้าประตูแล้วก็แถวตรงข้างข้างข้างม่านอะ ก็ ไม่ต้องไปหัวร้อนอะไรมันเนาะก็เอาทิชชู่อะเช็ด ใช่ไหมทิชชู่น้ำแรกอะเช็ดไปก่อนแล้วก็เอาไอ้ทิชชู่น้ำแรกอะมันคือมันจะมีฉี่ใช่ปะให้เราอะเอาไอ้ทิชชู่ที่มันมีฉี่อะมาใส่ในกระบะทรายเนาะแล้วก็เช็ดกลิ่นที่เหลือให้มันแบบสะอาดเนาะให้มันแบบไม่มีกลิ่นอะพอรอบหน้าแบบมันจะมาฉี่มันก็จะมาหากลิ่นเดิมที่มันเคยทิ้งไว้เนาะก็คือมันจะอยู่ในกระบะทรายใช่ปะมันก็จะ เริ่มเข้ากระบะทราย เป็นนะแล้วก็ แบบสมมติถ้ามันแบบเริ่มเข้ากระบะทรายได้แล้วเนี่ยเราก็ไปนั่งเฝ้ามันก่อนนะก็คือเราอ่ะจะพอมันฉี่เสร็จอะให้เราจับมือมันสองข้างเนาะให้แบบลองกบๆดูให้มันแบบลองกบว่ามันตรงเนี้ยมันกลบได้นะแบบเพราะว่าแมวเนี่ย สัญชาตญาณมันก็คือยังไงมันคือมันจะฉี่แล้วมันก็กบอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น ต่อไปมีอะไรสำคัญอีก ของเล่นนี้ ไม่สำคัญผมบอกเลยมันไม่เล่น ก็มีประมาณนี้นะของสำคัญเนาะก็คือแบบมีแค่ที่ฉี่กับเรื่องอาหารนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยใครอยากซื้ออะไรเพิ่มเติมก็ซื้อได้นะแต่ว่าแบบพวกแมวเล็กๆอ่ะมันยังไม่เล่นของเล่นหรอกมันแบบ วิ่งเล่นหรือว่าแบบเล่นกล่องเล่นแบบชอบอยู่ในรูชอบอยู่ในมุมอะไรประมาณนี้มากกว่านะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวนะครับผมก็ ผมแม่ไม่คุยกับผมเลยผมบอกแม่ผมเลี้ยงแมวแล้วแม่ไม่คุยกับผมเลยแต่ผมเลี้ยงแล้วไม่เป็นไร ก็เนี่ยประมาณนี้แหละสำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวแล้วก็ ดีนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเราต้องเลี้ยงแมวนะไม่ต้องหาแฟนนะเลี้ยงแมวแทนแล้วก็ สำหรับใครที่อยากมาแนะนำอะไรการเลี้ยงแมวผมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าทักมาใน IG ได้เลยนะก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะก็จะอาจจะมีเป็นคอนเทนต์แมวมาแจมๆคอนเทนต์เนื้อหาเรียนบ้างเนาะก็ เอาไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันพาลูกมาบ๊ายบายแป๊บนึง บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ย สงสัยจะเข้าห้องน้ำ ใช่ไหม ทำไรอ่ะ